ฤดูฝนนี้ ส่งความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก สินค้าดีไซน์ใหม่ Get Well Soon ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า บาททอง เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรี ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
มาในมุมของทองกันต่อนะครับ ตัวของทองเองเนี่ย ท่านจะพบว่าที่เราตีเทรนด์ตั้งแต่วันศุกร์เนาะ วันศุกร์เราก็บอกว่าเฮ้ยมันมีเทรนด์ของมันอยู่นะระยะสั้นๆเนี่ย ระยะสั้นที่เราซื้อกันตั้งแต่ประมาณ สามพันสองร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ stop สามพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ไม่หลุดครับ ที่เขากลับขึ้นมา แล้วก็กลับมากำไร ตรงเนี้ยกำไรประมาณสัก สิบสอง เหรียญ ปิดกำไรที่ปิด หลังจากเนี้ยเราจะเห็นการ rebound กลับขึ้นมาคล้ายๆเดิม คล้ายๆเดิมเลยครับ แต่การ rebound รอบเนี้ย ถ้าไม่ผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเนี้ยนะครับ โอกาสในการลงต่อมีสูงมากๆ ถามว่าแล้วเวลาเราคิดเราเราดูยังไง เราก็ดู High Low ครับ นะครับ High ของรอบนี้คือประมาณสัก สามพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ Low สามพันสองร้อยห้าสิบห้า เราก็ดูจุดกึ่งกลางเนาะนะครับ ว่าจุดกึ่งกลางเนี่ย ระหว่าง High Low นะครับ มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อพอมาคำนวณแล้วนะครับ ก็จะอยู่แถว ในโซน เจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับ ก็ คูณ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสี่ นะครับ เอา ห้าสิบสี่ เนี่ย บวกด้วย สามสองห้าห้า นะครับ การขึ้นมารอบนี้นะครับ ที่น่าจะเป็นขาลงต่อนะครับผมในในทฤษฎีดาวนะ จะอยู่แถว สามพันสามร้อยเก้า เหรียญ นี่คือการ rebound แต่ stop จริงๆอ่ะ มันคือแท่งด้านนี้ครับ ในมุมผมอ่ะ ผมให้ stop ด้านบนก็คือไม่ผ่าน สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ยังไงน่าจะเล่น short อยู่ ฉะนั้น ถ้าเราเล่นแบบนี้นะครับ จุดที่หน้าอยู่ในหน้าหน้า short เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นแถวตั้งแต่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ สามพันสามร้อย ถ้วนๆ แล้วก็ สามพันสามร้อยเก้า เหรียญ นี่คือจุดที่ แนะนำนะครับ ในการอยู่ฝั่ง short นะ stop เท่าไหร่ไกลอยู่ครับ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด รอบนี้เราเน้น rebound short กับสองนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น rebound เนาะ กับสองนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เขามีการ short เมื่อหลุดนะครับ แถวๆโซนนี้ ก็คือ สามสองสี่สอง ถ้าหลุด สามสองสี่สอง แน่นอนครับว่าราคามันจะเห็นการหลุดแนวรับสำคัญของขาลงไปอีกนะครับ เจอกันอีกทีคือ สามพันสองร้อย นะ มีสองแนวนะครับที่แนะนำในการอยู่ฝั่ง short แต่ว่ารอ rebound หน่อย รอ รอสถานการณ์มัน มันคลี่คลายนิดนึง ถามว่าทำไมไม่แนะนำ short ตรงนี้ ตรงนี้มันคือกึ่งกลางของราคาเลยครับ การที่พี่รอนิดนึง รอก่อนนะครับ โอกาส rebound มันก็มีแหละ เออ เน้นในการ rebound short ไว้ก่อนนะครับ สำหรับในฝั่งของทองคำโลก
เทรดทองออสสิริสซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง